สวัสดีค่ะ หลายคนคงได้ยินว่าการเตรียมตัวตายใช่ป่ะ คงได้ยินส่วนมากจะเป็นพระนะที่เตรียมตัวตาย แต่วันนี้ยายจะมาเล่าให้ฟังเรื่องการเตรียมตัวตายของแม่ยาย แม่ยายเป็นอยู่สองโรค คือโรคมะเร็ง กระเพาะอาหารและโรคมะเร็งปอด ทำไมแม่ถึงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร เพราะเมื่อก่อนแม่ตัดยาไง ก็ตื่นตั้งแต่ตีสอง แล้วทีนี้มันนอนไม่พอแล้วแกปวดหัวตอนเช้าแกนอนตื่นเดียวแล้วแกก็ขายของต่อ เสริมสวยมั่งขายของมั่งประมาณเนี้ยแกไม่ค่อยได้พักผ่อนเต็มที่แกก็เลยจะมึนงงแล้วก็ปวดหัว แกก็เลยกินยาพารา แกก็เลยกินยาพารามา นานอะกินมาหลายปีอะ คือถ้าไม่กินเป็นคนติดพารา แล้วก็อย่างนึงคือแม่ดูดบุหรี่ ดูดบุหรี่มันก็มามีที่มาที่ไปของการดูดบุหรี่เหมือนกัน คือแม่เนี่ย ดูแลตาเนี่ยตาบอดตาของยายอะตาบอด ตาบอดแม่ก็ดูแลตา และตายายอะติดบุหรี่ ติดบุหรี่พอติดบุหรี่พอตาบอด พอตาบอดมันก็มวนบุหรี่เองไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยตานี่อยู่กับแม่ แม่ก็เลยต้องมวนบุหรี่ให้ตาดูดแต่จริงๆยายยังอยู่นะ ยายของยายยังอยู่แม่เฒ่ายังอยู่ แต่ว่าแม่เฒ่ามวนบุหรี่ไม่เป็น ก็เลยกลายเป็นภาระของแม่ ต้องมวนบุหรี่ให้พ่อเฒ่าดูด ต้องมวนบุหรี่ให้พ่อเฒ่าดูด ก็เลยมวนเวลา มวนบุหรี่ใช่ไหมเวลาจะจุดบุหรี่ส่งให้ตาก็ต้องดูดทีหนึ่งอย่างว่าพอมวนเสร็จก็ ดูดทีหนึ่งประมาณนี้ ก็เลยกลายเป็นต้องมวนประจำวันละหลายหลายมวน กว่าจะรู้ว่าติดบุหรี่ก็คือตอนที่ตาตายแล้วพ่อเฒ่าตายแล้วไงพอพ่อเฒ่าตายก็รู้สึกว่า มันเปรี้ยวปากแม่เล่าให้ฟังนะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวปาก แล้วก็ต้องไปหาบุหรี่ดูด ก็กลายเป็นคนที่ติดบุหรี่ไปโดยอัตโนมัติ แล้วแกก็ไม่รู้จะเลิกทำไม เพราะว่าแกดูดวันหนึ่งไม่กี่มวนแกบอกนิดๆหน่อยๆดูดทีนึงทีสองทีแล้วแกก็เก็บไว้ไปดูดต่อไป ประมาณนี้มวนแกดูดตั้งหลายครั้ง ก็เลยไม่รู้จะเลิกทำไม ก็เลยแม่ก็เลยกลายเป็นคนติดบุหรี่โดยอัตโนมัติ แล้วก็ดูดบุหรี่มานานมากนะเป็นตั้งแต่ยายเด็กๆอ่ะ ตาติดบุหรี่ตอนยายสัก10 กว่าขวบ ไอ้แม่เริ่มดูดบุหรี่ตาเริ่มตาบอดพอเฒ่าเริ่มตาบอดอ่ะยายก็ประมาณสัก10 กว่าขวบ แล้วแม่ของยายก็มวนบุหรี่ให้ตาดูดมาเรื่อยจนตาตายแล้วมันหลายปี ยาเส้นนี่แหละเขาบอกว่ายาเส้นไม่เป็นอันตราย แต่แม่ยายเป็นมะเร็งปอด แล้วพอแม่อายุ70แม่ก็เริ่มกระเสาะกระแสะ แล้วก็ไปเช็คดูหมอบอกว่าแม่ทีแรกมันหาได้แต่กับไอ้นี่ มะเร็งปอด แล้วพอมาตอนหลังพอเป็นเยอะๆก็ มารู้ก็คือเป็นมะเร็งลำไส้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารด้วย แต่แม่ของยายพอรู้ว่าเป็นมะเร็งปั๊บแม่ของยายก็เตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวตายแต่ยายมารู้ทีหลังแล้วว่า ในไดอารี่อ่ะพ่อแม่เป็นคนชอบเขียนหนังสือ ตอนนั้นแม่เริ่มเข้าโรงพยาบาล เริ่มเข้าโรงพยาบาล ไปนอนสัก 4-5 คืนแล้วก็ออกมาก็คือออกออกเข้าเข้าออกออกเข้าเข้า ออกออกเข้าเข้าอยู่แบบนี้แหละ แล้วยายก็ดูแลทีแรกก็ อยู่ห้องพิเศษพอเยอะๆเข้ารายจ่ายมันเยอะใช่ไหมก็เลยแม่สงสารยาย ก็เลยว่าไม่อยู่แล้วห้องพิเศษตอนนั้นยังไม่มีบัตร30 บาทนะต้องมีค่าใช้จ่ายเต็มๆอะ แต่ว่าค่าห้องพิเศษมันยังถูกนะมัน400เองค่าห้องพิเศษ400แล้วก็ค่ายา ก็ประมาณเนี่ยถ้ายาบ้านเราก็โอเคพอสู้ได้ถ้ายานอกก็แพงหน่อย ก็ยายก็ดูแลแม่มาตลอดอะดูแลแม่ แล้วพอแม่อาการหนักขึ้นหนักขึ้น แม่ขอสมุดยายเล่มนึง แม่บอกว่าเอาเล่มหนาๆหน่อยนะเอาเล่มหนาๆหน่อยนะขอปากกา2เล่มแกบอก ยายก็เลยว่าแม่จะเอาไปยังแม่จะเอาไปทำไมปากกาตั้ง2เล่มอ่ะ แม่จะเอาไปทำไมปากกา2เล่มเออนะเอามาเถอะปากกา2เล่มแม่ก็บอกยายนะตอนนั้นเริ่ม แม่ยายเริ่มนอนโรงพยาบาลจริงๆจังๆแล้ว เริ่มที่จะไม่มีแรงเดินเริ่มที่จะไม่มีแรงหายใจประมาณเนี้ยต้อง ให้ออกซิเจนตลอดเวลา แล้วก็พอมาหลังจากระยะนั้นก็ เริ่มจะนั่งไม่ได้แล้วต้องใช้เตียงช่วยแต่แม่ก็เริ่มเขียนไดอารี่นะ แล้วขอดูแม่ก็ไม่ให้ดู แม่จะไม่เคยให้ยายดูเลยแล้วก็จะเก็บไว้ใต้หมอนประมาณเนี้ย แล้วก็สั่งไว้ว่า ไม่ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนอ่ะอย่าอ่านไดอารี่ของแม่แม่บอกให้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวแม่จะให้เอง อ่ะก็ยายก็ไม่เคยดื้อกับแม่ไง ก็ไม่เคยดื้อในชีวิตอ่ะ ก็เลยแม่ก็คงจะเขียนเรื่องเจ็บเรื่องป่วยประมาณนี้ก็คิดเอาไว้เป็นแบบนี้ไง ก็ไม่ได้คิดมากไปกว่านี้ แต่หลังพอแม่เป็นหนักๆแม่พูดไม่ได้แล้วนะแม่ต้องเจาะคอแม่พูดไม่ได้ ก็เขียนหนังสือได้ก็เขียนหนังสือโต้ตอบกันได้แต่ไดอารี่เล่มนั้นว่ามันคนละเล่มกับยายซื้อเป็นสมุดฉีก ให้แม่อีกเล่มที่ว่าเขียนโต้ตอบกับยายอ่ะยายก็จะนอนโรงพยาบาล อยู่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยประมาณเนี้ยตอนเย็นก็จะไปเช็คของแป๊บหนึ่งจะไปที่ร้านไปเช็คของ เช็คของเสร็จเรียบร้อย ก็จะกลับมานอนโรงพยาบาลใหม่ ตอนนั้นแม่อาการหนักเขาไม่ให้อยู่ห้องพิเศษแล้วเขาให้อยู่ใกล้ๆพยาบาล แต่ว่าก็ยังหมุนเตียงนั่งได้ และแม่อดทนมากไม่เคยร้องสักแอะหนึ่งเลยว่าเจ็บว่าปวดแม่ไม่เคยร้องเลย ถ้าเจ็บมากๆก็จะบอกว่า ขอโคเคนได้ไหม ขอโคเคนได้ไหมแกกลายเป็นแม่ติดโคเคนไปอีกตัว ก็ต้องฉีดวันละ4 เข็ม ต้องฉีดโคเคนวันละ4 เข็ม แม่ต้องฉีดนะ ฉีดโคเคนวันละ4 เข็ม ยายก็จะอยู่กับแม่ตลอดไม่ถึง24 ชั่วโมงแกก็ตอนเย็นจะลงไปเช็คของอย่างเดียว แล้วก็เช็คของเสร็จก็ กลับลงมานอนกับแม่เหมือนเดิม ก็เอา มันเป็นเก้าอี้เอนน่ะนอนได้อะไรได้ประมาณเนี้ยก็มาไว้ตรงข้างเตียงแม่นอนอยู่ข้างเตียงแม่นั่นแหละเพราะพิเศษมันอยู่ไม่ได้แล้วไง ก็นอนอยู่ข้างเตียงแม่ ตอนนั้นน้องสาวยายเสียแล้ว น้องสาวยายเสีย แล้วก็น้องชายยายก็งองแงงงองแงงไปก็ไปทำงานภูเก็ตพอเขามีปัญหานะติดยาด้วยเลยด้วยเขาก็เลยไปอยู่ภูเก็ต แล้วแม่ก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ จนว่าแม่เขียนหนังสือไม่ได้ เริ่มที่จะเลอะเลอะเลือนเลือนประมาณนี้จำได้บ้างบางทีกับยายแกก็จำได้แกก็จำไม่ได้ประมาณนี้เลยสมองมันถูกทำลายไปเรื่อยๆ ด้วยคีโมด้วย ผมก็เริ่มร่วงอะไรประมาณนี้แต่หมอก็ยังฉีดคีโมนะ จนว่าแม่บอกตอนที่ว่ายังพอมีสติพอแกมีสติแกก็จะบอกว่าไม่เอาแล้วคีโมแกเตรียมตัวตายแล้วไม่เป็นไร ขออย่าให้แกเจ็บปวดมากแล้วกันก็เลยคีโมไม่รับ แล้วก็รับแต่ฉีดแต่ยาแก้ปวดแล้วก็แม่ติดยานะแม่ติดโคเคนนะแต่ว่าติดไม่หนักแต่ว่าก็ต้องฉีด วันละ4 เข็ม5 เข็มประมาณนี้เลยวันละประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่ยายไม่รู้ แต่ฉีดประมาณหนึ่ง4-5 ครั้งเลย แล้วสุดท้ายแม่ก็เสียแม่ยายเสีย แม่ยายเสียวันที่23พฤศจิกา วันที่23พฤศจิกา2547แม่ยายเสีย พอแม่ยายเสียใช่ไหมแม่ยายเสียตอนประมาณตี 5ก็พอแม่ยายเสียเสร็จเรียบร้อยกว่าหมอจะยืนยันอะไร ว่าเสียชีวิตอ่ะ ยายก็มาดู ไดอารี่ที่ใต้หมอนแม่ แม่เขียนอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลย และแม่พับไว้หน้าหนึ่งแม่พับไว้หน้าหนึ่ง ที่แม่เขียนก็เกี่ยวกับความเจ็บปวดเกี่ยวกับความเป็นไข้ความการเตรียมตัวตายอะไรประมาณเนี้ย แล้วอีกหน้าหนึ่งแม่พับไว้ยายก็ไปอ่านหน้าที่แม่พับไว้ แม่บอกว่า เงินอยู่ในธนาคารเงินอยู่ในธนาคาร แล้วก็ ให้ยายไปเบิกเอา ให้ยายไปเบิกเอาแม่ทำบัตรเครดิตไว้แต่แม่ไม่เคยใช้บัตรเครดิตใบนี้เลยเพราะแม่ใช้ไม่เป็นแต่แม่ก็ทำบัตรเครดิตไว้เพื่อที่เวลามันเกิดปัญหาจะได้ให้ไปกดและบัตรเครดิตอยู่ตรงไหน ทองแม่เก็บไว้ตรงไหน เงินที่แม่ขายของเศษตังอะไรแม่เก็บไว้ตรงไหนแม่บอกหมดด้วย แล้วเวลาอาบน้ำศพแม่ ให้ใส่ชุดผ้าไหมสีแดงที่แม่ตัดไว้ก่อนที่แม่จะตายอ่ะแม่ตัดเตรียมไว้แล้ว อาบน้ำศพให้ใส่ชุดสีแดงชุดไทยสีแดงเป็นชุดแบบคนแก่เป็นผ้าไหมสีแดง เสื้อลูกไม้สีแดงผ้าถุงสีแดง แม่ก็บอกไว้หมดเลยนะ แล้วก็เงินอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน แล้วใครยืมเงินไปบ้างแม่จะเขียนไว้หมดเลย แล้วให้สวดศพแม่สวดแค่คืนเดียว ถ้าว่านั่นก็ ไม่ต้องสวดก็ได้เผาเลยเอาออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปเผาเลยแล้วก็ไม่ต้องเก็บกระดูกไว้สักชิ้นหนึ่งเลยให้ลอยอังคารไปให้หมดแล้วให้เอากระดูกน้องสาวนะที่บ้านน่ะที่สุราษฎร์อ่ะให้เอากระดูกน้องสาวก่อนที่จะลอยอังคารกระดูกแม่นะ ให้ไปเอากระดูกน้องสาวมาลอยอังคารด้วยเพราะมันจะเป็นภาระต่อไปมันจะเป็นภาระ แกบอกว่ามียายอยู่คนเดียวแล้วไงถ้าเกิดยายเสียก่อน และกระดูกของแกกับของน้องสาวนี่มันจะเป็นภาระคนอื่นเพราะยายไม่มีใครแล้วไงเพราะยายไม่มีใครแล้วไงเพราะถ้ากระดูกของแม่ยายอยู่แล้วก็กระดูกของน้องสาวยังใส่อยู่ในโกศที่มันจะเป็นภาระคนอื่น ให้จัดการลอยอังคารพร้อมกันไปเสียเลยให้ไปเอากระดูกน้องสาวที่บ้านมาลอยอังคารเสียเลยแล้วเสื้อผ้านะเสื้อผ้า ที่แม่ใส่ที่ใช้ได้นะที่เป็นชุดไทยนะให้เอาไปให้ป้า ให้เอาไปให้ป้า หรือถ้าป้าไม่เอา ก็ให้บริจาคเข้าไปให้ไปบริจาค ให้ไปบริจาคเลยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลยแม่เขียนไว้หมดเลย ยายอ่านไปร้องไห้ไป แล้วทั้งเงิน ทำศพเอ่ยทั้งเงินที่จะแบ่งให้น้องเอ่ย ทุกอย่างอะแม่เขียนไว้หมดอย่างละเอียดเลยว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเงินสดอยู่ตรงไหน ทุกอย่างอะแม่เตรียมให้หมดเลยยายอ่านไปร้องไปทีแรกกะจะไม่อ่านว่าเพราะความเจ็บปวดของแม่มันไม่น่าจะอ่าน ใช่ไหมเพราะว่ายายดูยายเห็นอยู่ยายมันทุกข์อะยายไม่อยากอ่าน เสร็จแล้วพออ่านตรงนี้นะแล้วก็มาเปิดหน้าแรก แม่เขียนไว้ว่า ได้เวลาเตรียมตาย ได้เวลาเตรียมตัวตายแล้วโชคดี โชคดีมากๆที่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง มันมีเวลาให้เราจะได้รู้ว่าเราจะตายในเวลาไม่นานนี้ โชคดีมากๆที่แม่เป็นมะเร็งแม่ก็บอกว่าแม่โชคดีมากๆที่แม่เป็นมะเร็งแม่มีเวลาแม่มีเวลาจะสั่งเสีย แม่มีเวลาจะจัดการกับตัวเองแม่มีความสุขมากที่แม่รู้ว่าแม่เป็นมะเร็ง ความเจ็บปวดตรงเนี้ย มันสอนให้แม่รู้ว่า ก่อนที่แม่จะตายอ่ะแม่จะต้องไม่สร้างภาระให้คนอื่นไม่ต้องให้ลูกเที่ยวหาไม่ต้องให้ลูกเที่ยววุ่นวาย แม่จะบอกไว้หมดแล้ว ยายถึงว่าแม่ยายนะสุดยอด แม่ยายเป็นม่ายตั้งแต่27 ปีเลี้ยงลูก3 คนจนเรียนจบหมดทุกคน แล้วแม่ก็แกร่งมากแล้วแม่ก็อดทนแม้เวลาที่แม่จะตายนะ จิตใจของแม่ยังยอดเยี่ยม ยังยอดเยี่ยมมากๆเลย สั่งเสียไว้หมดเตรียมการไว้หมดแม้กระทั่งงานศพแม้กระทั่งเงินทำศพ แม้กระทั่งเงินส่วนที่เหลือให้แบ่งกับน้องอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน แม่บอกหมดเลยอ่ะแม่เตรียมหมดเลยอ่ะ แล้วแม่ยังบอกว่าแม่โชคดีที่เป็นมะเร็งอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะแม่เขียนไว้ในท้ายเล่มเลยนะ ลูกสาวไม่ต้องเสียใจนะ ที่แม่ไปก่อน แม่จะไปหักล้างถางพงปลูกบ้านไว้รอเพราะแม่เกิดก่อนแม่ก็ต้องตายก่อน ลูกเกิดทีหลังก็ต้องตายทีหลัง เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้านแม่ เวลาลูกไปนะแม่จะทำกับข้าวสิ่งที่ลูกชอบไว้ให้ แล้วก็ไม่ต้องร้องไห้ทุกคนตายเหมือนกันหมด ห้ามร้องในงานศพแม่ห้ามร้อง อย่าร้อง แม่เขียนไว้กระทั่งแบบนี้เลยนะ ยายอ่านไปร้องไห้ไปอ่านไปร้องไห้ไปพอสุดท้ายพอจบด้วยคำว่าไม่ต้องร้องนะลูก ทุกคนตายเหมือนกันแม่โชคดีได้ตายก่อน พ่อแม่เกิดก่อนแล้วแม่จะไปหักล้างถางพงปลูกบ้านไว้รอลูกๆและน้องสาวยายตายก่อนนั้น 4-5 ปีแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปตามหาสุให้เจอ น้องสาวยายชื่อสุนะ เดี๋ยวแม่จะไปตามหาน้องสาวยายให้เจอแล้วเดี๋ยวจะมาช่วยกันปลูกบ้าน ถ้ามันมีบ้านแล้วก็จะขยายบ้านไว้รอรับลูกๆสุดยอดไหม สุดยอดนะ ยายก็เลยเอาความคิดของแม่ว่ายายก็ทุกคนต้องตายนะตายเหมือนกันหมด สิ่งแรกที่ยายทำคือการบริจาคร่างกาย บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลเลย แล้วก็เริ่มเตรียมตัวเตรียมใจทำใจพร้อมตาย ถ้ายายตายยายก็บอกลูกๆไว้ว่าไม่ต้องทำศพยายนะ ไม่ต้องทำศพเลย ไม่ต้อง เพราะเดี๋ยวโรงพยาบาลเขาก็เอาไปแล้ว ไม่ต้องทำศพ ถ้าใครคิดถึงก็ให้ระลึกถึง จะทำบุญให้หรือไม่ก็ตาม ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวยายยายก็ทำบุญไว้เยอะ เพราะยายไม่รอใครให้มาทำบุญให้ยายไง ยายก็ทำบุญเอง บวชพระตามศรัทธาทุกปี บวชตามกำลัง ตั้งแต่บวชทั้งปีถ้ายายมีปัญญายายก็จะซื้อผ้าไตรไปบวชพระ นึกอยากจะทำบุญวันก็ยายก็จะไปทำบุญที่ไหนก็ได้ ไปที่วัดที่ไม่เจริญ แต่ถ้าเขาเรียกอะไรยายจะไม่ทำ เพราะฉะนั้นบุญทำกรรมแต่งเราทำเอง แล้วเราโชคดี โชคดีที่ตอนนี้เรายังไม่ตายไง แต่ถ้าเราตายเราก็พร้อมเราเตรียมตัวไว้ เพราะแม่เป็นคนสอนแล้วก็เป็นคนนำทางเราไว้แล้วไง ว่าตายทุกคนตายแน่นอนไม่ต้องเสียใจ ให้เตรียมตัวให้เตรียมใจไว้ตลอดเวลากับการที่จะต้องตาย ไม่แน่ยายพูดอยู่ตอนนี้แต่พรุ่งนี้ยายตายก็ได้หรืออีก5 นาทียายตายก็ใครจะไปรู้ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวตาย คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนเลยสำหรับยายนะ การเตรียมตัวตายคือสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับยายเลย แล้วยายก็เตรียมตัวตายทุกวัน เพราะแม่เป็นต้นแบบให้เรารู้ว่าการตายคือเรื่องปกติ แล้วไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจ เพราะทุกคนก็ต้องตายเหมือนกัน แม่ไปก่อน เพราะแม่เกิดก่อน แม่ไปสร้างบ้านไว้รอลูก ถ้าลูกไปวันไหนแล้วลูกจะไม่ต้องลำบาก นี่คือความรักของแม่ไง ขนาดข้ามภพข้ามชาตินะ ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก็ยังสั่งเสียลูกไว้ ยังบอกลูกไว้ ว่าเดี๋ยวถ้าแม่ไป แม่จะไปปลูกไว้บ้านไว้รอลูก เพราะฉะนั้นเรามีบ้านและเรามีแม่ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ปัจจุบันหรือชาติหน้า แม่ก็ไปรอเราอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเตรียมตัวตายกันไว้ และเตรียมตัวไปพบพ่อแม่ของเราที่ท่านรออยู่ไง คลิปหน้าเจอกันใหม่ ช่วยกดหัวแม่โป้ง แล้วก็กดติดตามให้ยายด้วยนะ คลิปหน้ายายจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง สนุกสนานกันไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ